ครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่2ของเขาคิชฌกูฏแล้วนะครับ ก็พอดีคลิปที่แล้วทำยาวไปนิดนึงก็เลยโดนตัดท้ายมาก็เลยเอามาแปะไว้กับหัวของคลิปนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น หินเจดีย์ฟ้าผ่านะครับที่คนก็จะมาไหว้กัน ครับก็มีจุดหลายจุดครับที่ เราจะไปปิดทองไหว้พระกันก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนรถขึ้นไปท่อนที่2นี่ก็เป็นจุดซื้อตั๋วขึ้นรถท่อนที่2นะครับแต่ผมจะพาไปดูทางเดินขึ้นในปี54นะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็จะเห็นภาพว่าก็จะมืดๆหน่อยตามทางก็จะเห็นว่าเรามีจุดเทียนมีอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าจะมีคนที่เดินท้ายๆเขาจะเป็นคนดับเทียน วันที่ไปจะ เดินหลงอยู่ประมาณ 4-5 นาทีครับหลงอยู่แป๊บหนึ่งวันที่เราเดินขึ้นมันเป็น วันแรกๆที่เปิดเขาครับก็ช่องทางที่เดินมันยังไม่มีรอยทางเดินอะไรเงี้ย เวลาไปในตอนกลางคืนเราเลยมองไม่เห็นก็สนุกดีครับ ก็ได้ประสบการณ์ดีเดินขึ้นตอนกลางคืน ตอนเราเดินขึ้นมาเนี่ยก็สว่างแล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นเราก็ยังเดินไปไม่ถึงนี่ก็เป็นภาพตอนสว่างแล้วครับตอนเช้าก็อยู่ในป่าอยู่เลยครับแล้วก็เราก็เดินขึ้นไปจุดที่จอดเฮลิคอปเตอร์ครับก็เป็นมุมที่มองเห็นวัดที่อยู่ด้านล่างครับถ้าไปแล้วก็ถ้าไม่ได้รีบมากก็ไปยืนดูชมวิวครับแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเราจะไปสักการะรอยพระพุทธบาทด้วยกันครับฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ